ผมทำธุรกิจนำเข้าส่งออกครับ
ผมทำธุรกิจนำเข้าส่งออกครับ ขายของได้เยอะ เหลือแต่รอรับเงินอย่างเดียวเท่านั้น สักเดือนสองเดือนก็ได้เงินมาใช้แล้ว
ขายดีเหมือนกันครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขายปุ๊บรับเงินจาก ที เอ็ม บี ปั๊บ ไม่ต้องรอเก็บตังค์เลย
เรื่องสต็อกวัตถุดิบ ผมมีเงินกู้เยอะอยู่หลายธนาคาร ก็แค่กู้มาแล้วหมุนได้อยู่แล้ว
เรื่องสต็อกวัตถุดิบ ผมสั่งให้ ที เอ็ม บี จ่ายแทนตามความต้องการ และยังยืดระยะเวลาการชำระเงินได้อีก
ดอกเบี้ยผมก็ต่อรองได้
ดอกเบี้ย ผมไม่ต้องต่อรอง และ ที เอ็ม บี ก็ลดให้ผมทุกครั้งหลังการขาย
แล้วคุณล่ะ ที เอ็ม บี Trade on Demand Financing.
T M B, make the difference.